ฝั่งของรัฐบาลโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยเนี่ยยืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะว่า สิบ เมษายนนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอนดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเป็นไปตามไทม์ไลน์คนที่ผู้สื่อข่าวเนี่ยไปเจอกับคุณอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็เลยถามถึงประเด็นเรื่องนี้ว่าฝั่งของรัฐบาลนะนอกจากพรรคเพื่อไทยแล้วเนี่ยวิปฝ่ายค้านฝั่งฝ่ายค้านเขาก็มองว่าณวันนี้เองเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แต่ฝั่งของครม.รัฐมนตรีหลายคนคิดเห็นอย่างไรคุณอนุทินบอกว่าเอาแบบนี้นะประชาชนถามกันเยอะมากเลยเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทประชาชนสอบถามกันมาว่าเมื่อไหร่จะได้ ก็มีการประชุมกันตลอดแหละพยายามจะต้องการให้เงินเนี่ยมันออกมาให้ได้วันหนึ่งก็ต้องได้เพราะว่าเขาสัญญาเอาไว้แล้วคุณอนุทินบอกว่าวันนี้นักการเมืองสัญญาอะไรกับประชาชนต้องทำให้สำเร็จแล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าพรรครัฐบาลเนี่ยจะไม่สนับสนุนแต่ต้องทำทุกอย่างให้มันถูกต้องและต้องสามารถอธิบายให้กับประชาชนเข้าใจได้ว่าเหตุและผลในการที่จะมอบเงินให้นี้เนี่ยมาจากไหนอย่างไรต้องอธิบายให้กับผู้ตรวจสอบได้อธิบายฝ่ายขายได้หาเงินให้ได้ซึ่งเงินหาได้อยู่แล้วแต่ต้องเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชน ทิ้งท้ายแบบนี้นะคะอยู่ดีๆเพื่อนร่วมรัฐบาลจะเอาเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้กับประชาชนถามว่าวันนี้ใครจะไปกล้าขัดดังนั้นต้องมีการช่วยกันในการหนุนแต่ทุกอย่างเนี่ยขอเวลาขอหาหนทางก่อนและทุกอย่างมันต้องอยู่บนพื้นฐานความถูกต้องด้วย
ครับทีนี้พอเป็นแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมครับเราไปดูเรื่องของสำนักวิจัยซุปเปอร์โพลนะฮะเขาไปสำรวจความต้องการของประชาชนกรณีศึกษาตัวอย่างประชาชนทุกสาขาอาชีพทั่วประเทศเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง ตัวอย่างนะครับเขาศึกษามาระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ มีนาคมที่ผ่านมาคุณผู้ชมคือเขาไปถามเนี่ยว่าความต้องการของประชาชนเนี่ยต้องการอะไร
ค่ะ
อันดับหนึ่งเลยฮะตอนนี้คือต้องการให้เร่งกระตุ้นเศรษฐกิจแก้ไขปัญหาปากท้องประชาชนเสริมสภาพคล่องธุรกิจแล้วก็รวมถึงแจกเงินดิจิทัล นะ หกสิบเจ็ดจุดสี่ ทีนี้เนี่ยครับปัญหาถัดมาที่ประชาชนเนี่ยอยากให้รัฐบาลนั้นดำเนินการเนี่ยก็คือแก้ปัญหาเรื่องของ call center มิจฉาชีพออนไลน์โจรไซเบอร์ หกสิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะถัดมาเนี่ยแก้ปัญหาหนี้ทั้งในระบบนอกระบบ หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วถัดมาก็คือแก้ปัญหาเด็กและเยาวชนนะฮะอย่างเช่นเรื่องของการค้าประเวณียกพวกตีกันละเลยคุณธรรมจริยธรรม หกสิบจุดเจ็ด และปัญหาที่สี่ปัญหาที่ห้าก็คือแก้ปัญหายาเสพติด
อืม
หกสิบจุดห้า
ครับ
คือทุกตัวเนี่ยปัญหาเหล่านี้เนี่ยคือระดับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นหมดเลยนะคุณผู้ชม
ฮะ
นะครับทีนี้ถามว่าแล้ว สอบถามถึงการสนับสนุนของประชาชนต่อกลุ่มการเมืองเนี่ยนะฝ่ายการเมืองพบว่าร้อยละ สามสิบจุดแปด สนับสนุนกลุ่มการเมืองขั้วรัฐบาลอนุรักษ์นิยมร้อยละ ยี่สิบสามจุดศูนย์ เนี่ยนะฮะสนับสนุนฝ่ายการเมืองฝ่ายค้านกลุ่มเสรีนิยมนะครับแล้วอีกที่เปอร์เซ็นต์เยอะที่สุดเนี่ยคือกลางๆ
อืม
ใครก็ได้ถ้าทำประโยชน์ให้กับประเทศ
ค่ะ
อืม
นะ สี่สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
ทีนี้ถ้าไปดูเนี่ยคุณผู้ชมน่าสนใจตรงนี้ฮะ เมื่อแบ่งตามกลุ่มอายุเนี่ยนะฮะเรื่องของกลุ่มผู้สนับสนุนการเมืองฝ่ายค้านกลุ่มเสรีนิยมเนี่ยเขาบอกว่าคนที่สนับสนุนกลุ่มพวกนี้อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีร้อยละ สี่สิบสี่จุด จุดสี่ ต่ำกว่ายี่สิบเอาคือง่ายๆเนี่ยพวก โหวตครั้งแรกอะ
เด็ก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 อืม
เลือกตั้งครั้งแรกอะ เลือกตั้งครั้งแรกอะ new voter อะ
อืม อืม
สี่สิบสี่จุดสี่เลยนะ
เกือบครึ่งอ่ะ
เออ
คือคนต่ำกว่ายี่สิบอ่ะสนับสนุนพรรคก้าวไกลเอางี้ก็แล้วกันเกือบครึ่งเออ
เออ ทีนี้ขั้วอนุรักษ์นิยมล่ะขั้วรัฐบาลนะนะเขาบอกขั้วนี้เนี่ยกระจายอยู่หลายกลุ่ม
อืม
ต่ำกว่ายี่สิบเนี่ยประมาณ สามสิบหกจุดหนึ่ง
เอ้ยก็ไม่ห่างกันมากนะ
อ่า
เออก็ไม่ห่างกันมาก
ยี่สิบถึงยี่สิบเก้าปีอยู่ประมาณ สามสิบสองจุดหนึ่ง
ฮะ
สามสิบถึงสามสิบเก้าปีเนี่ยอยู่ สามสิบห้าจุดหก
ฮะ
แล้วสี่สิบถึงสี่สิบเก้าปี ยี่สิบห้าจุดเจ็ด ห้าสิบถึงห้าสิบเก้าปี ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ หกสิบปีขึ้นไปนั้น สามสิบห้าจุดสาม
ฮะ
นะครับ
แต่ก้อนใหญ่ที่สุดครับคล้ายๆกับเมื่อกี้เลยพี่ถา
ครับ ครับ
คือกลุ่มที่ไม่สนับสนุนใครยังหาคนสนับสนุนไม่ได้
ครับ
เอออันเนี้ยถ้ากลุ่มอายุสี่สิบถึงสี่สิบเก้านี่นะ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยละ
อ่ะ
ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์
เยอะนะ
ยังหาใครสนับสนุนไม่ได้
อา
คือไม่รู้จะเลือกใครอ่ะคือคือพูดง่ายๆเอาผมสรุปง่ายๆนะ
เออ
เขาไม่ฝากความหวังไว้กับการเมืองไม่ว่าฝ่ายไหนอ่ะตอนนี้
อืม
ใช่ไหม
คือ
หัน
หันซ้ายหันขวาก็พึ่งไม่ได้อ่ะพูดง่ายๆ
ขวาก็ยังไม่รู้หาผลงานไม่ค่อยเจอ
อืมซ้าย
ครับ
ซ้ายมันก็จะล้มแต่เจ้า
นั่นแหละ
เออ
ไม่รู้จะเอาทางไหนแต่แต่ผมชอบผมชอบคุณนพดลกรรณิกาอาจารย์นพดลตรงนี้
ครับ
ค่ะ
ครับ
คือเวลาแกทำโพลแกจะมีเนื้อหาสาระในการสนับสนุนแล้วก็พูดจริงๆนะ ถ้าผมเป็นรัฐบาลคุณเศรษฐาผมไม่ไปต้องฟังเลยพรรคก้าวไกล
อืม
ครับ
นี่คุณมาดูโพลนี้เลย
อืม
คืออาจารย์นพดลให้รายละเอียดเมื่อสักครู่นี้ห้าปัญหานะครับ
ครับ
อาจารย์นพดลบอกว่าความต้องการประชาชนเหมือนเดิมคือแกทำโพลมาก่อนหน้านี้หลายครั้ง
ค่ะ
ครับ
นั่นคือเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจแจกเงินดิจิทัลแก้ปัญหาปากท้องแบบที่พี่ถาว่าไป หกสิบสี่จุดเจ็ด
อ่า
แต่ที่เข้ามาใหม่แล้วต่างไปจากนโยบายเร่งด่วนของคุณเศรษฐาเลยคือแก๊งคอลเซ็นเตอร์มิจฉาชีพออนไลน์โจรไซเบอร์ที่ผ่านมาประชาชนเขารับรู้ว่ารัฐบาลเนี่ยรีบเร่งแก้ปัญหาสามเรื่องยาเสพติดหนี้นอกระบบและแจกเงินแต่รอบนี้ที่แซงโค้งเข้ามาแล้วประชาชนเดือดร้อนคือแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ครับ โจรไซเบอร์นี่แหละ
ถูกท่านนายกรัฐมนตรีถ้าท่านนะทำตามอาจารย์นพดลนั้นรับประกัน ไอ้เปอร์เซ็นต์ที่ท่านตามหลังพิธาอยู่อ่ะมันจะพลิกกลับมาเป็นท่านนำพิธาขาดริ้วริ้วริ้วเลย
อืม
โดยเฉพาะแก๊งคอลเซ็นเตอร์เรื่องจริง
ใช่ เพราะเราเคยนำเสนอแล้วไง Who's Call เคยบอกว่าประเทศไทยอันดับหนึ่ง
โอ้โห เออนะฮะ
ที่ถูกหลอกลวง
อ่านะเออนั่นก็คือเรื่องของโพลแต่ทำไมโพลมันไม่ตรงกับเมื่อกี้ที่เราบอกไง อันนั้นน่ะยาเสพติดที่หนึ่ง
ครับ
ใช่
ใช่ไหมแล้ว
ปัญหาปากท้องที่สอง
ทิ้งห่างด้วยนะ
ครับ
ห่างกันไกลเลยล่ะ
เออ อ่าแล้วที่สามก็ไปเรื่องสมรสเท่าเทียมไอ้ไอ้ฝุ่นฝุ่นควันเห็นไหม
อืม
เอา
คุณผู้ชมครับมีเรื่องราวน่าสนใจอีกหนึ่งเรื่องเกี่ยวพันกับความเป็นมาเป็นไปของโครงการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท
ค่ะ
ครับ
ถ้าคุณผู้ชมจำคุณวิรังรองทัพพรังสีได้คุณวิรังรองเนี่ยก่อนหน้านี้ก็เคยยื่นหนังสือเพื่อขอให้ทั้งกรมราชทัณฑ์สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ตรวจสอบกรณีของนายทักษิณชินวัตรที่อยู่ที่ชั้นสิบสี่ของโรงพยาบาลตำรวจมาแล้วอีกหนึ่งเรื่องคุณวิรังรองเนี่ยได้ยื่นเอกสารให้กับผู้ตรวจการแผ่นดิน เพื่อนะครับเพื่อให้แสวงหาข้อเท็จจริงเพราะคุณวิรังรองร้องเรียนไปตั้งแต่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บอกว่าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตของรัฐบาลเนี่ยอาจจะขัดพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังและรัฐธรรมนูญ ก็คือช่วยให้ผู้ตรวจการแผ่นดินนะช่วยให้ตรวจสอบหน่อยว่าขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ครับ สามสิบเอ็ด มีนาคมคุณวิรังรองโพสต์ เฟซบุ๊ก เป็นภาพเอกสารตอบกลับ คำวินิจฉัย ที่ได้ยื่นร้องเรียนไปจากคุณทรงศักดิ์สายเชื้อผู้ตรวจการแผ่นดิน และเนื้อหาใจความเนี่ยคุณวิรังรองบอกว่างงไม่น่าเชื่อว่าผู้ตรวจการแผ่นดินจะตอบกลับมาอย่างนี้
ค่ะ
เนื้อหาใจความของการตอบตอบกลับมาเนี่ยผู้ตรวจการแผ่นดินอ้างถึงนายกรัฐมนตรีที่มีคำสั่งสำนักนายกลงวันที่ สี่ ตุลาแต่งตั้งคณะกรรมการนโยบายเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตต่อมานายกในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายก็มีคำสั่งแต่งตั้งคณะคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนโครงการซึ่งผู้ตรวจการบอกงี้นะครับว่าเพราะฉะนั้นจากผลนี้ การดำเนินการตามโครงการดังกล่าวตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาศึกษารายละเอียดวิธีการการดำเนินการหลักเกณฑ์เงื่อนไขและแหล่งที่มาของเงิน จึงยังไม่มีความชัดเจนของรายละเอียดวิธีการดำเนินการหลักเกณฑ์เงื่อนไขและแหล่งที่มาของเงิน กรณีดังกล่าวจึงมิใช่เรื่องที่หน่วยงานของรัฐยังมิได้ปฏิบัติให้ถูกต้องครบถ้วนตามหมวดห้าหน้าที่ของรัฐของรัฐธรรมนูญมาตราหกสิบสองดังนั้น ประเด็นที่คุณวิรังรองร้องเรียนจึงยังไม่ได้เป็นไปตามมาตรายี่สิบสองวงเล็บสามตามประกาศผู้ตรวจการแผ่นดินที่กำหนดเรื่องที่ผู้ตรวจการแผ่นดินไม่รับไว้พิจารณาตามมาตราสามสิบเจ็ดวงเล็บแปดแห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยผู้ตรวจการแผ่นดิน เพราะฉะนั้นอาศัยเหตุดังกล่าวนี้จึงวินิจฉัยยุติเรื่องร้องเรียนในเรื่องนี้
อืม
คือพูดง่ายๆ ผู้ตรวจการแผ่นดินบอกว่าก็นายกตั้งคณะกรรมการ
อืม
ให้ไป เริ่มต้นดูแลทั้งเรื่องวิธีการหลักเกณฑ์แหล่งที่มาของเงินแล้วนอกจากตั้งคณะกรรมการแล้วยังตั้งอนุกรรมการอีกดังนั้นมันอยู่ในระหว่างขั้นตอนศึกษาดูแล
ครับ
วินิจฉัย
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นยังไม่มีใครทำผิด จึงขอยุติการร้องเรียนรับเรื่องร้องเรียนดังนี้คุณวิรังรองบอกว่า ไม่เห็นด้วย
ค่ะ
ไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยเลยเพราะ ผู้ตรวจการแผ่นดินทำไมไม่รอนายกรัฐมนตรีแถลงโครงการในวันที่สิบเมษายนนี้ก่อนล่ะ
อืม
คุณจะได้เห็นไงว่า ข้อมูลประกอบการวินิจฉัยรัฐบาลถูกไหม หาแหล่งเงินจากไหนมีรายละเอียดอย่างไรคุณจะได้เห็นชัดเจน ทีนี้พอคุณมายุติดื้อๆแบบนี้ เดี๋ยวคุณวิรังรองบอกเขาจะฟังวันที่สิบเมษายนนี้
ว่าแถลงยังไง
ถูกต้อง
ค่ะ
และถ้ารัฐบาลชัดเจนว่าจะเอาแหล่งเงินจากไหนหลักเกณฑ์เป็นอย่างไรวิธีการเป็นอย่างไรคุณวิรังรองจะร้องเรียนผู้ตรวจการอีกรอบหนึ่งครับ
อ่ะ
อ่าพูดง่ายๆเมื่อผู้ตรวจการแผ่นดินยุติรับเรื่อง
ค่ะ
ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแกฟังวันที่สิบเมษายนนี้
แล้วก็เดี๋ยวจะยื่น
แล้วแกจะประมวลทั้งหมดเนี่ยไปร้องเรียนว่าผิดรัฐธรรมนูญหรือไม่อีกทีหนึ่ง
แล้วก็เขายื่นผู้ตรวจการแผ่นดินอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ได้สิทธิ์ในการยื่นให้กับทางด้านของศาลรัฐธรรมนูญด้วย
เออ ถูกต้อง ถูกแต่ทิ้งท้ายเนี่ยเจ็บปี๊ดเลยนะ
ค่ะ
บอกว่าไอ้คำวินิจฉัยที่ยกมาบางส่วนเนี่ยนะผู้ตรวจการแผ่นดินคุณน่ะไปลอกคำวินิจฉัยและข้อสังเกตของหน่วยงานอื่นมาตอบทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นธนาคารแห่งประเทศไทยสภาพัฒน์ สำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะอืมนะฮะ
อ่ะเดี๋ยวต้องรอดูว่ายังไงนะคะเพราะว่า